สวัสดีครับ อ่า ANlure Fishing on Tour นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ มากับ บางเป้า แล้วก็ พี่หนุ่มนะฮะ แล้วก็บางเอกนะครับ พอดีมีทริปด่วนนะฮะ ก็ทริปเซียน ทริป ทริปเซียน ทริปแก้เซียนนะฮะ อ่า ทริปเร่งด่วนนะฮะ มาดูกันนะครับ ฮะ
คุยกับใคร
ผมคุยกับกล้องครับ ฮะ
เหมือนผมอะ
เพื่อนคุยกับเพื่อนๆอยู่ฮะ
คุยคุยกับปลา
<laughs> แล้วยังไงเดี๋ยว
เอากล้องไปอัดแม่งบอกคุยกับปลาคนบ้าคนแม่งเดินผ่านมา
ก็เขาบอกว่าตอนนี้ชะโดดีนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาถึง ก็เดินทางมาเมื่อคืนครับ มาถึงตอนเช้านี้ครับ เตรียมของ เตรียมลุยกันดีกว่า
เฮ้ยมีให้เช่า โอ้โหทันทีเลยดูดิ มีให้เช่า
เชื่อ
กระเป๋าดูแลบางเอกด้วยนะ
พี่หนุ่มต้องถอยอันนี้ไปหน่อย
ฮะ
ถอยอันนี้ไป
ได้พี่แป๊บนึง เดี๋ยวก็จัดระเบียบ
อืม
มา ได้ไหม
โอเค
จะได้วาง
ได้อันนี้ได้ละ
โอเค เล็กไป เพราะตัวผมสองคนเนี่ย ได้เลย
ดูกันเป็นไงนะฮะ ก็
สายวิ่งทุกวันมันใกล้นะ ใช่ครับ
เช้านี้ก็จะเล่นเป็น ใช้เป็นเคลิม
ไอตัวนี้เป็นตัวอะไรนะพี่ไอไอรอบที่ที่ถืออยู่ไอตัว
ฮะ ทาทูล่า
ฮะ
ทาทูล่า
ทาทูล่าตัวใหม่ฮะ
ตัวแปดอันนี้แปดศูนย์
ตัวแปดศูนย์เหรอ
เออ
ไปหัวเรือเลยพี่น็อต
ได้แค่นี้แหละ หัวเรือเล็ก
หัวเรือเล็กน็อตยืนไม่ได้ ยืนไม่ได้
เล็กได้ใหญ่แล้วว่ากัน
ฮะ
ลงหมดแล้วทุกคนไม่งั้นแน่นอน
ไม่ไม่หมายถึงว่าหัวเรือมันทรงมันเล็กไง
หัวเรือมันเล็กเพราะทุกทีเขาตีหัวเลยไง เขาว่าจับ
ได้แล้วถ้าเกิดแล้วมันจะลื่นไง
ใช่มันจะลื่น
อ๋อจะลื่น
เล็ก โอ้โห
ได้ที่ตีไปก่อน เรากำลังสั่งอยู่เหมือนกันนะ แต่ก่อนพี่อาก็ลำนิดนึง
อืม
หรอ
ลำเล็กก็ผมเอง ปล่อยยาว
ชนเยอะ โอ้ยแต่แต่แต่รอบ แต่รอบที่ไปมาว่าต้น ต้นเดือนอ่ะ ไอช่อนคัดจันหนึ่ง
อืม โอ้โหไอ้ป๊อก <laughs> กวนตีนด้วย แม่งกัดตะขาดึงขาดึงกึกกึกกึก ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วนะครับ ยังไม่ได้ตัวนะกัดหลายตัวแล้วนะแต่ไม่ติดนะ อ่าเราลองหาต่อนะครับลมแรงลมค่อนข้างแรงนะครับ เปลี่ยนหมายย้ายหมาย ดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ กัดเยอะฮะกัดหลายที เอ่อตัวไซส์ก็ไม่ใหญ่นะครับ ตัวไซส์ใหญ่ก็กัดไม่ติดนะฮะก็เดี๋ยว ลองกันต่อนะครับ น้ำกระจาย หืม มาแล้วตัวแรก
มีไซส์
เอาขึ้นเรือก่อนตัวแรก
เออขึ้นเรือก่อน
<laughs> ขึ้นเรือก่อนตัวแรก <laughs> เอาละฮะ
โอ้โห
ตัวแรกนะ กัดเคลิ้มนะครับ
โดน
ตัวแรก หาขึ้นเรือก่อน
เคลิ้มนะฮะเคลิ้ม เคลิ้มสีส้มเลยนะ
ต้องส่ง
โอเค คิดโดนมาครับตัวแรก อันนี้ก็ใช้เป็นคัน Instinct นะครับ
ตัวแรกที่ขึ้นเรือครับ
Instinct พันสิบอ่ะอันนี้เป็นเป็ดแปดสิบหกนะ เคลิ้มมาครับ สาย พี อี หนึ่งนะ เฮ้ย
ค้างพอดีนะ
จังหวะเหยื่อแม่งค้างพอดีเลยอ่ะ ซ้ำทีดิ ซ่อนซ่อนแน่ๆ ซ่อนแน่ๆ ช่อนแน่ๆเอาไม่ใช่แม่งเฮ้ยบล็อกโอ้โหกัดอย่างนี้
ปล่อยไปเลย
แม่ง โอ้
กะว่าชอบสักหน่อย
กะว่าช่อนแน่ๆจุ๊บขนาดนี้
ไพเราะเลย
เอานะเอาเอาขึ้นมาก่อน
เอาขึ้นมาก่อน นี่ฮะตัวที่สองนะฮะกัดเป็นปลาช่อนเลย
ดูตึงจุ๊บ แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
ฮะ มีใส่เสียบ power bank อยู่ กระสูบ สูบ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยกระสูบกระสูบ
เฮ้ยเต็มคำเลยเหรอ
กระสูบนะกระสูบ
เต็มคำเลยเหรอ
โอ้โหไม่กัดโคตรแม่นเลยตัวนี้
กัดแม่นมากตัวนี้
กระสูบนะ
โอ้โห
อ่า โดนเคลิ้มนะ
ตกขึ้นมาพอดีพอกูจะตี
แต่แม่งคว้าตรงนี้พอดีเลยนะ
อืม กระชากไปเลยไม่ใช่เหรอ
อืม
เดี๋ยวมาละ เมื่อเช้ายังไม่ได้เลิกเลย
อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อน
เก็บเก็บเก็บอันนี้เก็บของอันนี้ของดี
อืม ลาบ ลาบกระโฉก
โอ้มันกัดแม่นดีเว้ย
มันกัดเข้ากับเบ็ดพอดีเป๊ะเลย
เอ้ย ใบใจใบใจแล้วใบใจแล้ว พี่หนุ่ม
ไม่ต้องถามหนู
<laughs> อ๋อยังไม่ถึงเวลา
ว่า ยังไม่ถึงเวลา
พี่หนุ่มเขาวิถีของเขาคือตอนเย็นนะ
ตอนเย็นครับตอนเย็นครับตอนนี้คือซ้อมมือไปก่อนในการตี
อืม
กัดไม่โดนสักที
<laughs> โอ้ย ยกกระเจียวอ่ะ
เดี๋ยวมาดิ้นเอาเองลูกเออเอายัง
โอ้ โอ้ ค้างอยู่ตรงนี้ เอ้าอยู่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 ขอเล่าแล้ว มาแล้ว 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 เริ่ม เฮ้ยเจ้า เรียบร้อย เย้ เย้เพิ่มอีกแล้ว
ทำได้
เฮ้ย นะฮะ เคลิ้มนะฮะ สองจุดห้านิ้วนะ ด้วงเตะ ตัวสวยเลย
สอง
ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน
ได้ครับตีลังกามาตั้งแต่นี้
โดนแล้วพี่หนุ่มปลาช่อนนะฮะ โอ้ย
ตัวเดียว
ก็จะอยู่กลางอากาศกัน
ข้างหลังนู่นนู่นข้างหลังนู่น สวิงอยู่ข้างหลังนู่น สวิงอยู่ข้างหลัง
เรือ
ตื่นเต้นนะเราอ่ะ โห
ขอขึ้นเรือก่อน ขอขึ้นเรือก่อนขอขึ้นเรือก่อน
สวิงอยู่ข้างหลังข้างหลัง
พอแล้วเอาสวิง เฮ้ย
ไม่ถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่
ไม่เอาหลักฐานนะเราอ่ะ
ไม่เอาตัวแค่นี้
อือหืออื้อหือ ปลาช่อนหรือเปล่า จะโดเหรอ ช่อนใหญ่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  ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่
ฮัลโหล
โอ้ยอ้วนตับ ช่อนใหญ่
อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
gripper ละ
มันเป็นรู
เห็นเป็นร่องๆผมตีไว้ก่อน
ตีแบบละเอียด
โอ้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 
เออวางวาง
มาหนึ่งตัวนะฮะ นี่ ช่อนดันโลได้เลยเนี่ยไซโล
โอ้ยโลกว่า ตัวนี้
จอน โอ้ฮะ คิด ไม่ไม่ทันได้เปิดกล้องนะ ลองตีปักเลยครับ สูบเนี่ยไซโลเลยแหละ ไว้สวย
เอ๊ะได้นะเอาไว้อย่างนี้ดิ
<laughs>
ปากลาก
เอ
โอ้โห
โล หาตัวก่อนเร็ว
ฮะ
หาตัวก่อนเร็ว
มีศรัทธาก็อยู่ตรงนี้อยู่
ยัง ใช่ เพราะมันต้องเรียกไง
เออไม่งั้นเขาไม่ทำมาหรอก
ไม่ บอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย แม่งแดกอยู่ต้องต้องแบบให้แม่งเต็มคำอ่ะ
ต้องต้องต้องเจ็ดโลขึ้นนะพี่
ขอให้กินมาเถอะไปเจ็ดโลอ่ะ
อยู่วะล่ะ
ลงมาแรกเอาเลยเหรอพี่
บอกให้เปลี่ยนตั้งแต่แรกก็ถู
พี่ตั้งไว้ปลาอะไรครับ
กระสูบแน่นอนครับกระสูบไซส์สวยด้วย
โอ้ย
บอก อืม
ก็อยากจะ
ได้ไหม
ใช้ไงพอใช้ปุ๊บแล้วมันกัดไงพี่โน้ต
ก็เอาให้มันได้ตัวเถอะ เดี๋ยวกลับไป โดนบังเอกเล่นงาน
พี่โน้ตครีม เนี่ย
<laughs>
ไปก็เมื่อยเปล่าพี่
แค่นี้
ของเราแพนโนแพนนี้เหรอ
แค่นี้
ของเราแพนนี้เหรอ
แค่นี้
ไปไหนแค่นี้ไม่ใช่ไปแค่
ลองคันเบ็ดเด้อ
ไปไป อ๋อ เออพี่คันไปคันนี้นะ
ไปคันพี่โน้ต
อ่า
พี่โน้ตขึ้นก่อน
เอาขึ้นดินไปเลย ไม่ขึ้นง่าย
ใช่ครับผมไปแวะเขื่อนภูมิพลมา ฮะก็ นี่ก็ พักผ่อนแล้วนะครับ เรามาพักผ่อนกันเพราะว่าปลาเริ่มหายากแล้วฮะ ปลาตอนเย็นนี้หายากนะ ตีไม่เจอเลย ถ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่นะเดี๋ยวก็กินข้าวอาบน้ำพักผ่อนกันนะ พักผ่อนก่อน
เขียนเอาไว้
นะฮะก็เช้าวันที่สองนะครับ <coughs> รอไต่ฮะ ไต่บอกกี่โมงวะตีห้านี่ตีห้ากว่าแล้ว
แก่งกระจานหวานเจี๊ยบ
ตอนนี้ สรุปเราอยู่ที่ไหน <laughs> เมื่อวานตอนเช้าอยู่ภูมิพลตอนเที่ยงอยู่เขื่อนศรีตอนเย็นอยู่ลำแชะ
ใช่ครับ
เช้ามาตอนนี้อยู่ แก่งกระจานนะครับ
เครื่องบินเหรอขับเครื่องบินเลย
โอเคครับเดี๋ยวรอไต่มานะครับแล้วเราก็ไปลุยกันต่อนะ มืดตึบมืดตึบ <laughs> ไฟไม่มีไฟดับไปแล้ว
ผมชอบสีดำ สีอื่นไม่เน้น มาเกิด
ก็ไต่มาแล้วนะครับ <coughs> ลำบางเปานะ ของผมเดี๋ยวกำลังรออยู่นะครับ
ต้องให้พยายามเยอะหน่อย
วันที่สอง พร้อมลุย
คอนเทนต์
ไต่มาแล้วนะฮะ เชื่อ ฝนมาข้างหลังฝนมา วิ่งหาฝนนะวันนี้
อยากได้ครับวันนี้
ชุ่มฉ่ำแน่นอน โดนฝนแต่เช้าแน่นอนนะครับวันนี้ครับ แต่ดูสภาพอากาศนะวันนี้น่าจะมีตัวดีๆนะครับไม่ไม่ร้อนนะฮะฝนมา เป็นม่านเลยข้างหลัง
รู้ก่อน
ข้างในมันเป็นสาหร่าย ซ้าย กระสูบอีกแล้ว กระสูบอีกแล้ว
รูปอะไรเลยพี่ โอ้มันคีบต่อง่ายดี เออเข้าปากง่ายดี
น็อต ไม่เป็นไร ไม่ดูขึ้น
เที่ยวมัวมัวหน่อยก็ มีสี่โมงกลับคือกลับเลย อย่างน้อยพี่ปลอดภัยคือรถก็ยังดี ไม่ใช่โอ้โหเคยไงผมเคย
กระโดดสกัดเลยเว้ย
โอ้ทั้งเรือจมทั้งติดคลื่นเพราะว่าติดลมนี่แหละ ปลาตัวดี
แดกขากูไปด้วย
ไข่กูเกือบขาด
อืม
โอ้โห
ว่าแล้ว
โอ้แรง
วัดได้แล้ว
โอ้ย
อูแม่งตามถึงนี่เลย
สองตัวพี่
โอ้โห อะไรของมันวะ
ไปไงล่ะพี่ โอ้โห
อือหือ
อ๋อถึงว่าแม่งเยอะไซส์นี้นี่เองไอ้ป๊อก ป๊อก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 
กระโดด
เราป๊อกนะฮะ โดเราไม่เอานะฮะไซส์นี้
ตอนนี้ไม่เอานะจ๊ะปล่อย
นี่
เดี๋ยวอ๋อปล่อย
นี่ฮะ เคลิมนะครับ นะ ไป อยู่แน่นอนครับอันเนี้ยอันเนี้ยอยู่แน่นอน ส่งแม่งด้วย
โอ้โห
<laughs> ส่งแม่งด้วย
ต้องอย่างนี้สิครับ
นี่ฮะ ช่อนตัวที่สอง แม่ง
ตาไม่ค่อยมี
นี่ที่โดนนี่โดนกัดดอกสองอย่างเดียวเลยเนี่ย ทีแรกกัดไม่โดนแล้วปล่อยเหยื่อ กระตุกเหยื่อปุ๊บแม่งใส่
อืม
นี่
อืมใส
นะครับช่อนตัวที่สองนะครับ ช่อนเขื่อนนะช่อนเขื่อน กัดเคลิ้มนะครับ
ทำไมกัดกูไม่อย่างนี้
อยู่แล้วอยู่แล้วเต็มเต็มปากเลยฮะ
เย็นแม่มั่นใจ
ช่อนครับช่อน เชี่ยว เรียบร้อย จำคิง ช่อนมาอีกหนึ่งตัว จำคิงนะครับ แหมช่อนสวยๆจริงๆเลย
ใช่
วันสุดท้ายแล้วนะ กบโดดสองคันไปเลย เอาตัวกลับบ้าน อีกแล้วนะ
ไอ้ป๊อกอีกแล้ว
ผมที่เลย
ไม่ใช่อ่ะ น่าจะอยู่เป็นฝูงเลยเนี่ย นะก็หมดเวลานะครับเดี๋ยวต้องเดินทางกลับแล้วก็ได้มานิดหน่อยนะครับ ก็ได้ สูบมา สามสี่ตัว แล้วก็ปลาช่อนส่วนใหญ่นะ วันนี้โดนปลาช่อนเยอะมาก แล้วก็ ส่วนชะโดก็โดนแค่ ใช้โลนะครับ แล้วก็เล็กๆ หาใหญ่ๆ กัดไม่โดนกัดไม่อยู่นะครับ ยังไงก็ ไปมาแก้มือใหม่ วันนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้า เราจะมาแก้มือดิ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ ไปแล้ว